โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดีเด่นประจำจังหวัดตากนะคะเข้ารับการประเมินการประกวดรพ.สต.ดีเด่นระดับเขตประจำปี 2558 ค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่ปะหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายแพทย์ชัยนันทยาวิวัฒน์สาธารณสุขนิเทศเขตบริการสุขภาพที่ 2 นำคณะกรรมการประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดีเด่นระดับเขตเข้าทำการประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่ปะดีเด่นประจำจังหวัดตาก โดยมีนายสุพรกาวินำรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากและนายสมเดชต้าทองคำกำนันตำบลแม่ปะนำชาวบ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขสมาชิกผู้สูงอายุจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ปะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการปรับปรุงระบบบริการสาธารณสุขให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการพัฒนาระบบบริการสุขภาพภาครัฐทุกระดับให้ได้มาตรฐานตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งภายใต้แผนการลงทุนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยการยกระดับสถานีอนามัยเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและส่งเสริมบทบาทของท้องถิ่นให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลให้มีศักยภาพและคุณภาพที่ดีขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขแบบผสมผสานได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นการพัฒนาศักยภาพทีมสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้มีขีดความสามารถในการบริการสุขภาพแบบองค์รวมและเชิงรุกในการจัดบริการสุขภาพที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนเพื่อให้การพัฒนาสถานีอนามัยสัมฤทธิ์ผลตามนโยบายทั้งด้านการกายภาพและคุณภาพบริการ ตามนโยบายยกระดับเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครบทุกแห่งเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจังให้ได้รับการยกย่องเป็นโรงพยาบาลประจำตำบลดีเด่นต้นแบบการบริหารจัดการดูแลและส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ที่เซแล้วก็ไปเขาผมจะได้กลับเวลาครับ
ด้านเศรษฐกิจกับด้าน